ระบบปล่อยน้ำนะครับผมเป็นระบบโฟน้ำ เปิดปิดวาล์ว น้ำก็จะหยด ลงมานะครับ แล้วเราก็จะมีระบบน้ำล้นด้านหลังนะครับเมื่อน้ำเต็มเรา น้ำก็จะล้นออกนะครับผม นี่ฟาร์มเบื้องต้นนะครับผมเราใช้ระบบ กึ่งอัตโนมัตินะครับแต่ก็มีแมนนวลเข้ามาช่วยนะครับ ครับผม test ครับ test เดี๋ยวด้านบนอีกนะครับผมกำลังประกอบตู้อยู่ เรามาดูด้านหลังนะครับผม ท่อนี้ก็จะเป็นท่อระบบน้ำล้นนะครับลงมา ตัวนี้ก็จะรับกับตัวท่อน้ำทิ้งนะครับสามารถปิดเปิดก๊อกได้นะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลลง ที่ท่อน้ำทิ้งนะครับไปทิ้งข้างนอกนะครับ โอเค Dream Guppy Farm นะครับผม ก็สวัสดีครับ